โอเคครับ และตอนนี้นะฮะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการ live streaming นะครับ เราจะใช้กล้อง Sony ZV-E สิบ นะครับ Live นะฮะรวมอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมแนะนำนะฮะและขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการใช้งานคอมพิวเตอร์กับโปรแกรม OBS Studio นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรม OBS Studio ก่อนละกันนะครับ นะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้เปิดโปรแกรม OBS Studio นะฮะ ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมตรงนี้นะฮะ แนะนำว่าให้เข้า Google แล้วก็ Search นะครับ OBS Studio แล้วก็ทำการดาวน์โหลดแค่นี้นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะเพิ่มภาพและเสียงนะฮะของตัวกล้อง Sony ZV-E สิบ ผ่านกล่อง Capture Card ของ Advanced Photo System นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะฮะ ให้เรากดไปที่บวกตัวนี้นะฮะ บวกแล้วก็ Video Capture Device กดโอเคครับ หลังจากนั้นให้เลือกนะฮะ เลือกเป็นกล่อง Advanced ตัวนี้นะฮะ นี่ชื่อว่า เอ พี เอส นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม นะครับ นี่ภาพก็จะมา แบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะขยายตรงนี้นะครับให้ใหญ่ หลังจากนั้นให้กด Transition แบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเป็นภาพแบบนี้เนี่ยให้กดคำว่า Studio Mode แบบนี้นะฮะ จะเห็นไหมฮะว่านี่คือภาพจากกล้อง Sony นะ สวยไหมฮะ ใส่กับเลนส์ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด สีผิวแบบ ดีเลยนะเนี่ย ชมพูชมพูนิดๆนะฮะ ไม่ถึงกับเหลืองหรือว่าอะไรนะฮะ อันนี้คือดีนะสำหรับ Sony นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มภาพเพิ่มเสียงเข้าไปนะครับ กดบวกเหมือนกันนะฮะ Audio Input Capture นะครับ กดโอเค เสียงเนี่ยผมใช้เป็นไมค์ wireless นะครับของ Saramonic B-Link ห้าร้อย ก็เลือกผ่าน เอ พี เอส เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนเดิมนะฮะ กดโอเคเข้าไปนะครับ เสียงจะยังไม่มาเห็นไหม ให้เราปิดโปรแกรมก่อนหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นให้ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ โอเคเห็นไหมนะ แถบเสียงมาแล้วครับ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะครับ ลดเสียงลงนิดนึง นะครับ ถ้าใครเสียงดังก็ให้ลดตรงนี้ลง test test ลดลงตรงนี้ test test อ่า test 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 ใหม่ test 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 โอเค เสียงดังประมาณนี้ถือว่าโอเคนะครับผม test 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 จะเห็นไหมฮะว่าภาพตอนนี้ของเราเนี่ยยังเป็นแนวนอนอยู่ ซึ่งกล้องตรงนี้เนี่ยผมตั้งเป็นแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะให้กล้องเนี่ยเป็นแนวตั้งนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ setting ตรงนี้นะฮะทำตามผมก่อนนะ คนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ stream ตรงนี้ครับ เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเป็น Facebook Live นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ นะครับ ติ๊กตรงนี้ แล้วก็กด yes ของใครที่ยังไม่ได้ทำนะฮะทำแบบนี้นะฮะ Facebook Live อันนี้ default อันนี้เป็น key stream นะฮะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่วิดีโอ นะครับ วิดีโอตรงนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ x หนึ่งเก้าสองศูนย์ สลับด้านกันนั่นเองนะฮะ เอา หนึ่งพันแปดสิบ ขึ้น เอา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ไว้ข้างหลัง ตรงนี้เนี่ยผมจะตั้งเป็น สามสิบหก sample นะฮะ แล้วก็ หกสิบ เฟรมไปเลยนะครับ กด apply ด้านล่างครับ แล้วก็โอเค จะเห็นไหมฮะว่าฉากหลังเนี่ยเป็นแนวตั้งให้เรียบร้อย แต่เฟรมของเรานะฮะยังเป็นแนวนอนอยู่ ให้ทำการติ๊กตรงนี้ให้เป็นสีแดงนะครับ ติ๊กตรงนี้ให้เป็นสีแดง คลิกขวาครับ transform แล้วก็ เก้าสิบ rotate เก้าสิบ นะครับ ถ้ามาด้านนี้นะฮะก็คลิกขวาเหมือนเดิม transform นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ degree กด transition ครับ นี่ มา แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่สำหรับเคล็ดลับนะฮะของช่อง Boy Photo Trick นะครับ เราจะมีฟิลเตอร์นะครับ นี่ฟิลเตอร์ให้ดูตรงนี้นะฟิลเตอร์ วิธีการที่จะใช้ฟิลเตอร์หรือว่า LUT นั่นเองนะฮะ กดเข้าไปบวกนะครับ เข้าไปที่ Apply แอล ยู ที นะครับ แอล ยู ที โอเคนะฮะ หลังจากนั้นให้ browse นะครับ ถ้าใครที่เป็นคนที่ใช้งานเกี่ยวกับกล้องเกี่ยวกับเพจของ Boy Photo Trick Boy Photo Trick นะฮะ จะเห็นว่าผมเนี่ยจะใช้ LUT นะครับ หรือง่ายๆนะฮะ เพจของแม่ดานะครับ แม่ดาขายกระเป๋าเนี่ย ก็จำหน่าย LUT ตรงนี้ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ สีผิวจะชมพูขึ้นมาก เห็นไหมครับ อันนี้จะชมพูเลยนะ อันนี้ปิดก่อนนะ ปิด เปิด โอ้ ปิด เปิด แต่อันนี้มันเยอะไปนะครับ มัน มันเยอะไป ผมตั้งไว้ที่ประมาณสักประมาณนี้พอนะฮะ เห็นไหม อันนี้ให้ปิด ปิดตาก่อน ปิด เปิด ปิด เปิด เห็นไหม สีผิวจะดูมีสุขภาพนะฮะ สีผิวอมชมพู แล้วก็ดูไม่โป๊ะเกินไปนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Sony แซด วี อี สิบ เนี่ย ก็สามารถใช้ LUT ตรงนี้นะฮะ ที่ผมทำขึ้นมาเองได้นะครับ เห็นไหม สีผิวจะดีขึ้นนะฮะ แล้วก็นิ้ว เห็นไหม สีผิวใบหน้าผมก็จะสว่าง ฉากหลังก็จะสวยขึ้น สีสันนะครับ สีสันต่างๆ ไม่ได้เพี้ยนนะฮะ เห็นไหม ยังสีเหมือนเดิมนะครับ นี่ สีขาวก็ไม่ได้ขาวโอเวอร์นะฮะ ยังใช้ได้เหมือนเดิม เพราะนั้น LUT ตรงนี้ช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เราจะเริ่มสตรีมมิ่งใช่ไหม เราต้องเข้าไปที่ Facebook ก่อนนะครับ เสียงมาแล้ว ภาพมาแล้วนะครับ ตั้งเป็นแนวตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าที่ Google นะฮะ แล้วก็เปิด Facebook ของแต่ละคนนะฮะ จะเข้าโปรแกรมไหนก็ได้นะครับ นี่ แนะนำอย่างหนึ่งนะฮะว่าถ้าใครเข้าเป็น Facebook ของตัวเองเนี่ย เราขอคีย์ stream Copy ไปวางแล้วก็ไลฟ์ได้เลย แต่ถ้าใครเข้าเป็นเพจ เราเลื่อนไปหาคำว่าถ่ายทอดสดแบบนี้นะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ โอเค ใช้ Key Stream นะครับ แล้วก็คัดลอก Key Stream หลังจากนั้นให้ไปวางไว้ที่ Setting ตรงนี้ครับ Setting วิดีโอ เอ้ย Stream นะฮะ แล้วก็ลบอันเดิมออกครับ เอาอันใหม่ไปวาง หลังจากนั้นก็กดตกลงได้เลยครับ แล้วก็กด Start Streaming นะครับ สังเกตง่ายๆให้ดูตรงนี้ฮะ สีเขียวๆตรงนี้ครับ ถ้าเขียวนี่คือพร้อมนะฮะ เขียวนี่คือพร้อมไลฟ์นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นไหมฮะว่าเพจของเรานะฮะ เพจของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่ชื่อวิดีโอแล้วก็คำอธิบายตรงนี้เนี่ย เขาจะไม่ให้กดคำว่าถ่ายทอดสดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมใส่คำว่า test เข้าไป test ครับ อ่า Sony อ่า Z V E สิบ นะครับ แล้วก็ slash นะฮะ ผมใส่ LUT เข้าไปด้วย L U T อ่ะ เดี๋ยวลอง go live ดูนะฮะว่าจะมีคนเข้ามาดูเพจ Boy Photo Trick กี่คนนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะปึ๊บนะครับ โอเค ตอนนี้นะฮะผมก็ได้ test เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะครับของกล้อง Sony แซด วี อี สิบ นะฮะรวมถึงการ live streaming ด้วยนะครับไลฟ์แบบจริงๆเลยนะฮะออกเพจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่กำลังใช้กล้องรุ่นนี้นะฮะหรือว่ากำลังมองหากล้องสักหนึ่งรุ่นนะฮะเพื่อที่จะเอามาทำไลฟ์สดนะครับแนะนำกล้องรุ่นนี้นะครับเพราะว่าสีสวยรองรับการไลฟ์นะครับและก็ที่สำคัญเลยนะครับโฟกัสไวมากๆนะฮะมีหน้าเนียนมีฟังก์ชันครบที่คุณต้องการแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้นะฮะก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยลองไปทำตามได้นะครับหรือถ้าใครนะครับอยากปรึกษาในเรื่องของการ live streaming นะครับก็สามารถทักมาที่เพจ Boy Photo Trick ได้นะครับต้องการชุดไลฟ์ต้องการ LUT นะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับในคลิปนี้นะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบาย